คนจนเตรียมเฮกันเลยนะคะ จะมีการเปิดรับลงทะเบียนบัตรคนจนในรอบใหม่นะคะ ไม่แน่ก็อาจจะเป็นเดือนหน้าก็ได้นะคะ สวัสดีค่ะ พบกับพี่บุ๋มมาแชร์ แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปและเนื้อหาข่าวสารนะคะบุ๋มก็อยากขอกำลังใจนะคะในการกดไลค์กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปและข่าวสารใหม่ๆจากทางช่องนะคะ สำหรับใครนะคะที่ยังไม่มีบัตรคนจนหรือมีบัตรคนจนแล้วขอเสียงหน่อยนะคะ คอมเมนต์มาใต้คลิปบอกหน่อยนะคะว่าใครมีหรือไม่มีกันบ้างนะคะ สำหรับข่าวดีวันนี้นะคะ คนที่ยังไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ กระทรวงการคลังนะคะ ได้มีการเปิดเผยนะคะ กับเว็บไซต์ประชาชาติธุรกิจนะคะ ขณะนี้นะคะกำลังอยู่ระหว่างเตรียมเปิดลงทะเบียนบัตรคนจน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐในรอบใหม่นะคะ โดยจะพิจารณารายได้ของครัวเรือนประกอบด้วยหนึ่งเลยนะคะ สามีภรรยาแล้วก็บุตรนะคะ รวมกันเฉลี่ยออกมาเนี่ยต้องไม่เกิน หนึ่งจุดสอง แสนบาทต่อปีนะคะ จากเดิมที่พิจารณาเป็นรายบุคคลใช่ไหมคะ ต่อปีเนี่ยจะต้องไม่เกิน หนึ่งแสนใช่ไหมคะ ทีเนี้ยเขาก็จะเอารายได้ทั้งหมดนะคะ มาหารกัน มารวมกันก่อนแล้วก็หารกันกับสมาชิกในครัวเรือนนะคะ มีการให้สวัสดิการเพิ่มเติมอีกด้วยนะคะ ซึ่งคาดว่าจะเปิดให้ลงทะเบียนนะคะ ในราวๆเดือนธันวาคมนี้นะคะ ฟังไม่ผิดนะคะ เดือนธันวาคมหกสามนี้นะคะ หลังจากที่มีการเลื่อนจากเดิมนะคะ ที่จะลงทะเบียนในเดือนตุลาคมที่ผ่านมานะคะ ก็ตอนแรกนะคะ เลื่อนตั้งแต่ต้นปีนะคะ พอทีเนี้ยติดโควิดก่อนนะคะ ก็เลื่อนมาบอกว่าจะหลังโควิด แล้วก็มากำหนดว่าจะเดือนตุลา พอตุลาเสร็จปุ๊บก็เลื่อนนะคะ ทีเนี้ยก็ประกาศแล้วนะคะ ว่าจะมีการประกาศลงทะเบียนราวๆเดือนธันวาคมนี้นะคะ ธันวาคมหกสามนี้ก็ให้ขอก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ เตรียมเอกสารนะคะ เตรียมตัวให้เตรียมตัวให้พร้อมนะคะ พร้อมทั้งเอกสารนะคะ สำเนา บัตรประชาชนทะเบียนบ้านนะคะ ให้พร้อมเลยนะคะ เขาเปิดเมื่อไหร่เราไปปุ๊บเลยนะคะ ที่เขาจะเปิดให้นะคะ ที่ธนาคารกรุงไทยธกสออมสินนี่แหละค่ะ เท่าที่แม่บุ๋มเคยอ่านคร่าวๆมานะคะ แต่ยังไงก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตข่าวสารกันอีกทีนะคะ ว่าในวันที่เท่าไหร่ของเดือนธันวาคมนะคะ หรือว่าสถานที่เขาให้ไปลงทะเบียนที่ไหนเดี๋ยวมาบอกนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอจบข่าวเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ